ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว ผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออาศัยข้อบังคับข้อที่ 32 การเสนอยติ โดยไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือวงเล็บ1ครับขอให้ ที่ประชุมรัฐสภา พิจารณาเป็นเรื่องด่วนนะครับ เป็นญัตติขอให้รัฐสภา ได้ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางการปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แนวทางที่1ครับ ให้รัฐสภาทำหน้าที่ ตามที่มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ในวาระที่3ต่อไปนั่นคือมีการลงมติ แนวทางที่2ครับ ให้รัฐสภาพิจารณาชะลอการลงมติ แล้วไปดำเนินการตามข้อเสนอคือส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องหน้าที่และอำนาจนั่นคือก็ไปขออำนาจของรัฐสภาต่อไป แต่ว่าขอเป็นหลักการเบื้องต้นไว้ก่อน แนวทางที่3ครับ ให้รัฐสภาชะลอแล้วไปจัดทำประชามติตามที่มีบางท่านเสนอ และแนวทางสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นญัตติได้ก็คือญัตติตามข้อเสนอของท่านสมาชิกวุฒิสภา2ท่านนะครับขออนุญาตเอ่ยนามคือท่านสมชาย และท่าน เสรีสุวรรณภาดลนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ4แนวทางนี้ ก็ให้สมาชิกร่วมกันพิจารณา หลังจากนั้นท่านประธานสามารถที่จะขอความเห็นได้เลยว่าจะออกแนวทางไหนอย่างไรก็เป็นมติของรัฐสภาเรา ผมกลับมา4แนวทางท่านประธานเป็นญัตติที่ผมขอเสนอให้รัฐสภาได้ร่วมกันพิจารณาขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรอง 40 ท่านใช่ไหมหมอครับ เจ้าที่ช่วยนับหน่อยนะเดี๋ยวคนประท้วงอีกครับ ช่วยนับหน่อยครับ ครบนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ
ครับผมครับ
กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตที่จะอภิปราย
เรียบร้อยครับ
ประกอบเหตุผลนะครับในการเสนอยติในครั้งนี้ ผมมี เหตุผลที่จะกราบเรียนท่านประธานครับ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีทั้งหมด11หน้าที่เรียกว่าคำวินิจฉัยกลาง ท่านประธานที่เคารพครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างชัดเจนในวรรคสุดท้ายย่อหน้าสุดท้าย โดย เขียนอย่างชัดเจนว่า ดังนั้นจึงวินิจฉัยว่า ขีดเส้นใต้นะครับ รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญ ได้ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะครับท่านประธานครับ ไม่ได้บอกว่าแก้ไขได้ไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวเพราะเราไม่ได้ถาม มันเป็นหน้าที่เราของเราโดยตรงอยู่แล้ว จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยต้องให้ พี่น้องประชาชนผู้เป็น ผู้สถาปนารัฐธรรมนูญได้ไปออกเสียงประชามติ เสียก่อน ว่ามีวัตถุประสงค์จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจัดทำร่างนะครับผมขีดเส้นใต้ด้วยร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นไปถามพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเห็นชอบด้วยหรือไม่ นี่คือสาระของคำวินิจฉัย ท่านประธานครับจากคำวินิจฉัยตรงนี้เนี่ย มันเป็นที่มาของการที่จะหาแนวทางในการปฏิบัติว่าเราจะทำอย่างไร เพราะขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาร่าง รัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ อยู่ในวาระที่3กำลังจะลงมติว่าจะเห็นชอบกับวาระที่3หรือไม่ คำวินิจฉัยนี้เกิดขึ้นขณะที่เราทำหน้าที่อยู่ ท่านประธานครับ มีข้อสงสัย ที่สำคัญคือ ไม่ใช่หน้าที่และอำนาจแหละครับเพราะชี้ชัดเจนว่าเรามีหน้าที่และอำนาจอย่างชัดเจนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ข้อสงสัยที่เป็นข้อถกเถียงกันมี2เรื่องครับท่านประธานครับเรื่องที่1เวลา ที่จะทำมติคำว่าเสียก่อนหรือก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็ตีความแตกต่างกันไป ประเด็นที่2ครับ มีข้อสงสัยว่าบางท่านบางคนไปวินิจฉัยว่าการเขียนคำวินิจฉัย ส่วนกลางนะครับซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับผมไม่เห็นว่าจะเป็นคำวินิจฉัยนะครับ เพราะคำวินิจฉัยสุดท้ายนั่นคือคำวินิจฉัย แต่สิ่งที่เขียนตั้งแต่หน้าที่1นะครับถึงหน้าที่10บรรทัดสุดท้ายเลยเนี่ย ก่อนที่จะมีคำสรุปว่าดังนั้นจึงวินิจฉัยว่านั่นคือข้อพิจารณาครับเป็นเหตุเป็นผล ของการที่จะวินิจฉัย เป็นการเอามาร่อนตะแกรงครับ ร่อนได้คือคำวินิจฉัย มีหลายท่านหลายคนไปหยิบเอาข้อพิจารณาเหล่านั้น มาวินิจฉัยว่า ให้ทำประชามติก่อนที่จะยื่นยติ แก้ไข รัฐธรรมนูญ โดยอ้างหน้า10วรรคท้ายเนี่ยนะครับ อ้างหน้า10วรรคท้ายบอกว่าต้องยื่นยติก่อน ที่จะส่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมก็เลยเป็นที่มาของเพื่อนสมาชิกนะครับ ซีกของวุฒิสภาได้เสนอยติว่า ขอให้สภาพิจารณาว่าจะไม่ลงมติหรือจะไม่พิจารณาในวาระที่3ต่อไป ซึ่งยตินี้ผมกลับเรียนท่านประธานครับ ไม่น่าจะรับเป็นยติได้ เพราะการเสนอยติไม่ให้สภาลงมติ ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ เป็นการขัดขวางหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา และที่สำคัญครับ การทำหน้าที่ของรัฐสภาเป็นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เมื่อพิจารณาวาระ ที่2เสร็จแล้วนะครับ เว้นไว้15วัน แล้วดำเนินการลงมติในวาระที่3ในวงเล็บที่6ครับ บังคับไว้อย่างนั้นเลยเขียนไว้อย่างนั้น ถ้าเราเสนอยติว่าเราจะไม่พิจารณาเราจะไม่ลงมตินั่นเท่ากับเราไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่เขียนอยู่ในปัจจุบันครับ แต่เรากลับไปเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไปตีความเอาเอง มาวินิจฉัยว่าไม่ลงมติไม่พิจารณาเพราะศาลรัฐธรรมนูญเขียนมาอย่างนี้ เขียนว่าในการจัดทำร่าง ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านครับเพราะประโยคนี้สำคัญมากครับ ผมขออนุญาตท่านเวลาท่านประธานครับ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด 15/1 ย่อมมีผล เป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิม ต้องการปกป้องและคุ้มครองไว้ตรงนี้แหละครับท่านไปตีความว่าการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมมีหมวด 15/1 ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นการเริ่มทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นการเริ่มทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านเลยบอกว่างั้นต้องไปทำประชามติก่อนยื่นยติ ผมตรวจถ้อยคำ ข้อพิจารณาผมไม่เรียกคำวินิจฉัยนะท่านประธานครับข้อพิจารณาของศาลเนี่ยไม่มีคำใดเลยที่ศาลบอกว่าต้องไป เริ่มทำก่อนยื่นยติ ท่านเพียงแต่บอกว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ท่านวินิจฉัยไปตอนท้ายเนี่ย ด้วยวิธีการ ที่เรากระทำอยู่ขณะนี้มันเป็นกระบวนการหลักเกณฑ์วิธีการนะครับในการจัดทำเรายังไม่ได้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นหลักเกณฑ์วิธีการเป็นกระบวนการที่ต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เขียนชัดเจนครับย่อมมีผลครับคำว่าย่อมมีผลนี่มีผลเมื่อไหร่ครับท่านประธานครับ ก็ต้องมีผลตั้งแต่เริ่มร่างยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผ่านประชามติทูลเกล้าประกาศใช้นะครับถึงจะเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 60 กระบวนการอีกยาวครับ อีกยาวมากเพราะฉะนั้นท่านจะไปตีความบอกว่า คำว่า แก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 ในการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเป็นการเริ่มต้นการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ในมุมผมไม่เห็นด้วยกับการตีความอย่างนี้ ซึ่งสมาชิกท่านที่ตีความอย่างนี้กำลังสู้เรื่องนี้อยู่ว่าจะไม่ให้เราพิจารณา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสนอ แนวทางที่หนึ่งให้ทำหน้าที่ต่อ ก็คือทำหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เขียนบังคับไว้ทุกขั้นตอนขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ 256 วงเล็บ 6 ครับ กำลังจะลงมติในวาระที่ 3 ท่านประธานครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าสามารถทำต่อได้ ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและสอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งครับ ศาลรัฐธรรมนูญชี้เลยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยกระทำได้ ไปดูปี 55 ครับ 2555 คำวินิจฉัยที่ 18 ถึง 22/25 ก็เขียนทำนองนี้ และอันสุดท้ายเนี่ย ก็ตีความได้อย่างนั้นว่าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ ถามว่าทำไมผมบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 สามารถทำได้เพราะรัฐศาลรัฐธรรมนูญเขียนในข้อพิจารณาว่า รัฐสภาเขียนอย่างนี้เนี่ย เขียนได้แต่ต้อง เข้าสู่กระบวนการ ที่เมื่อจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ยต้องไปถามพี่น้องประชาชนก่อน เพราะฉะนั้นขั้นตอนของการทำประชามติทำตอนไหนครับท่านประธานครับ ขั้นตอนการทำประชามติซีกนู้นอาจจะตีความบอกว่าต้องทำก่อนยื่น แต่ผมเองซีกร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดอาจารย์หลายๆท่านครับผมจะอยากจะยกตัวอย่างท่านประธานผมสามารถพูดชื่อบุคคลภายนอกได้กล่าวอ้างได้เพราะท่านไม่ได้เสียหายใดๆ ท่านอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ท่านสมชัยศรีสุทธิยากร ท่านอาจารย์ปริญญา เทวานฤมิตกุล และ อาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยครับล้วนมีความเห็นอย่างนี้หมดเลยว่า คำว่าก่อนเนี่ยหมายถึงก่อนการจัดทำเพราะฉะนั้นขั้นตอนขณะนี้เป็นขั้นตอนก่อนการจัดทำเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ครับไม่ใช่การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และที่สำคัญครับ การลงมติในขั้นตอนนี้เนี่ยมันมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรองรับ ก็คือมาตรา 256 วงเล็บ 8 ไงท่านประธานครับ เมื่อผ่านประชามติแล้วก็ส่งให้ ไปทำประชามติก็คือการสอบถามความเห็นพี่น้องประชาชน ว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญลักษณะอย่างนี้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับเราก็สามารถถามวัตถุประสงค์ไปได้เลยว่าท่านมีความประสงค์จะ ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นให้ดำเนินตาม ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่แนบมานี้ เห็นไหมครับได้ทั้งวัตถุประสงค์ได้ทั้งหลักเกณฑ์วิธีการและกระบวนการไปพร้อมกัน และเป็นการทำประชามติครั้งแรก ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าทำก่อนและทำหลังทำสองครั้งครับทำสองครั้งท่านประธาน มีความเห็นแย้งว่า ต้องไปทำก่อนที่จะยื่นญัตติ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ หนึ่งครับไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รองรับ ท่านจะเอากฎหมายฉบับใด เอารัฐธรรมนูญมาตราใดมารองรับการทำประชามติก่อนยื่นญัตติฮะ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้ท่านประธานครับ มีอยู่2มาตราเองครับที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติ มาตราที่1คือมาตรา166ครับ เรื่องใดที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่าจำเป็นจะต้องทำประชามติโดยไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ และไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลเนี่ย ส่งไปทำประชามติตามกฎหมายบัญญัติกฎหมายนั่นคืออะไรครับกฎหมายประชามติที่เรากำลังยกร่างอยู่เนี่ยท่านประธานครับ อยู่ในวาระสองกำลังจะพิจารณาเนี่ยฮะ มาตราที่2รัฐธรรมนูญเขียนไว้มาตราที่2 256 วงเล็บ8มี2มาตรานั้นครับ256วงเล็บ8นี่เป็นว่าด้วยการทำประชามติกรณีแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นกฎหมายประชามติที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยก็เลยมาเขียนรองรับท่านประธานครับรองรับ2มาตราร่างมาตรา10รองรับด้วยการทำประชามติ ที่มีการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอยู่ในมาตรา10ในร่างมาตรา10ครับ ร่างมาตรา11ท่านประธานครับ เป็นเรื่องอื่นใดครับเรื่องอื่นใดที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่าจะต้องส่งไปทำประชามติก็เขียนรองรับมาตรา166นะท่านประธาน ผมถามเลยว่า แม้มีกฎหมายประชามติฉบับนี้ออกท่านจะใช้กฎหมายฉบับนี้ไปทำประชามติก่อนยื่นญัตติ มาตราไหนครับเอามาตราไหน ถ้าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญคุณต้องใช้ร่างมาตรา10เท่านั้น และร่างมาตรา10ก็บังคับว่า เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็คือ256วงเล็บ8ต้องทำหลังจากวาระ3เท่านั้น ทำก่อนไม่ได้ ทำก่อนไม่ได้ท่านประธานครับ นั่นคือการทำประชามติ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ เรื่องที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน ในสิ่งที่ ให้มันชัดเจนก็คือว่า ข้อหารือหรือข้อปรึกษาของฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาทั้ง วุฒิสภาและ สภาผู้แทนราษฎร ทำให้รัฐสภาของเรา มีความไขว้เขวและตัดสินใจลำบากมาก โดยเฉพาะฟังจากท่านประธานผมเองเห็นใจท่านประธานมากครับ เราเห็นคำวินิจฉัยครับยังไม่เห็นข้อพิจารณาเนี่ย ที่ปรึกษากฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเราออกมาชัดเจนว่า ดำเนินการโหวตวาระสามได้เลย มีหน้าที่อำนาจโดยชอบเลย แต่พอไปเห็น คำวินิจฉัยกลางมีข้อพิจารณาหน้า10เท่านั้นครับสั่นเป็นเจ้าเข้า ด้วยความเคารพท่านประธานผมไม่ก้าวล่วงฝ่ายประจำเขาผมเห็นด้วยกับท่านประธานนะครับฝ่ายประจำเขาไม่มีผลประโยชน์หรอกครับเขาอยู่ตรงกลาง แต่ข้อเสนอของฝ่ายกฎหมายของรัฐสภา เป็นข้อเสนอเป็นที่ปรึกษาของท่านประธานเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาของรัฐสภา เพราะฉะนั้นอำนาจทุกอย่างอยู่ที่รัฐสภาการตีความท่านก็มีสิทธิ์ตีความได้และผมเองก็บอกด้วยความเคารพนะครับถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์นี่ผมไม่หมายถึงหมายถึงฝ่ายประจำนะ การตีความโดยหยิบเอาข้อความข้อพิจารณาที่เป็นเหตุเป็นผลเพื่อจะนำสู่บอกว่า รัฐสภามีอำนาจหน้าที่ในการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ต้องไปทำประชามติก่อนจะทำใหม่เท่านั้นนะ ท่านกลับเอาไปหยิบเอาท่อนเดียว ไปบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15/1 เนี่ยคือกระบวนการการเริ่ม จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะฉะนั้นโหวตวาระสามไม่ได้ต้องไปทำประชามติก่อน มันได้ประโยชน์ครับท่านประธานครับได้ประโยชน์กับใครผมไม่รู้แต่สำคัญคือคนไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ ผมไม่อยากให้มีรัฐธรรมนูญใช้อยากเอา60ใช้ต่อไปมันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายท่านประธาน ถ้าภาษากฎหมายเขียนอย่างนั้นเลยนะนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์กับตนเองนะผมด้วยความเคารพท่านประธานครับ อยากจะให้รัฐสภาเราทำหน้าที่ของเราอย่างภาคภูมิ เพราะมันเป็นหน้าที่และอำนาจโดยตรงของเรา ศาลรัฐธรรมนูญท่านเขียนชัดครับว่าเป็นหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เอง ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะยกร่างเองก็ได้หรือจะมอบอำนาจให้ใครไปทำก็ได้แต่รัฐสภาเป็นผู้กำกับดูแลมอบไป เป็นหน้าที่เราครับจะมีสสรโดยรัฐสภาเขียนให้ไปทำและมาผ่านรัฐสภาก็ได้ จะตั้งกรทขึ้นมายกร่างก็ได้ทำได้หมดครับ นั่นคือทำใหม่เลยนะ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่แตะกระบวนการของการแก้ไขเพิ่มเติมเราเลยเพราะอะไรครับเพราะท่านรู้ว่านี่คือหน้าที่เราโดยตรงและที่สำคัญครับจริงๆศาลเขาไม่อยากรับหรอกครับเพียงแต่มันเป็นมติของสภาเราไปท่านจึงรับพอรับแล้วเนี่ยเหมือนกับรูปหน้าเราเลยครับเพราะคำวินิจฉัยของท่านเองบอกว่ามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ถามก็รู้อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติครับในการตรากฎหมายมาบังคับใช้กฎหมายหมายถึงรัฐธรรมนูญได้ด้วย ถามไปท่านก็ตอบตรงๆตามหลักการอยู่แล้ว ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมเองเนี่ยอยากจะให้สมาชิกรัฐสภาเราช่วยกันพิจารณาเดินหน้าโหวตวาระ3ไปครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้ใช้อำนาจของเขาตัดสินว่าเขาจะมีหรือไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ถ้าเราปิดกั้นนั่นคือเราปิดกั้นอำนาจประชาชนครับ มันไม่มีช่องทางอื่นครับเราปิดกั้นอำนาจประชาชนสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาครับท่านประธานครับผมไม่อยากคิดครับ วิกฤตรัฐธรรมนูญปี34ครับในปี35เกิดการนองเลือด ท่านอยากให้กลับเป็นอย่างนั้นเหรอท่านประธานผมเชื่อว่าท่านประธานไม่อยากเพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้มันขมขื่นมาก อย่าให้ประเทศชาติบ้านเมืองเรามีอันเป็นไปเพราะการตัดสินใจของรัฐสภาเรานะครับ เราต้องเห็นแก่บ้านแก่เมืองท่านประธานอย่าเห็นแก่คนบางกลุ่มบางพวกมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับคนในประเทศชาติเนี่ยมันอยู่นานลูกหลานเราข้างหน้าอยู่อีกนาน คนพวกนี้มันก็ตายผมก็จะตายเหมือนกัน จะรักษาชีวิตมันไปทำไมมันไม่ได้อยู่ถึง100 ปีครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านกลับมาครับทีนี้ผมกลับมาประเด็นยัดข้อเสนอในเรื่องที่2ที่บอกชะลอไปก่อนเนี่ย ผมต้องการเน้นย้ำนิดเดียวผมเชื่อว่าสมาชิกจะออกมาให้เหตุผล การชะลอไว้ก่อนแล้วไปทำประชามติ เหมือนที่หลายท่านเสนอคือพักไว้หลายท่านบอกว่าทำไม่ได้ผมก็เห็นว่าทำไม่ได้ครับ หลายท่านเห็นว่าทำไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญมันตกไปแล้วคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกทำไม่ได้ แต่ผมเห็นว่าทำไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ ท่านจะชะลอไปทำประชามติก่อนแล้วกลับมาต่อวาระ3ทำไม่ได้ หรือ ชะลอไว้แล้วไปดำเนินการตามกระบวนการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของเราตามข้อบังคับข้อที่31ท่านประธานครับ ถ้าคำถาม ความประสงค์ในการวินิจฉัยหน้าที่อำนาจของเราตามที่ ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับท่านจุรินทร์ได้นำเสนอในสภาแห่งนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าคำถามนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับวินิจฉัยครับ เพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ในกระบวนการการทำหน้าที่ของเรา มันเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ศาลไม่แตะ ไม่ก้าวล่วง นะครับ แล้วท่านจะส่งกลับ มันก็เข้าปัญหาเดิมก็คือเราก็ต้องมาทำหน้าที่เราต่อ การที่เขารับวินิจฉัยตาม2รัฐธรรมนูญมาตรา210วงเล็บ2เนี่ยทำทานวรรคหนึ่งเนี่ยนะฮะ เขาชี้ไปที่หน้าที่เลยเขาไม่ได้ชี้ที่หน้ากระบวนการเขาแค่บอกว่าฉันไม่ใช่กฤษฎีกาที่จะเป็นที่ปรึกษากฎหมายฝ่ายรัฐสภา ไม่ใช่ครับท่านประธานผมเชื่อว่าเขาไม่รับอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการส่งให้ศาลวินิจฉัยเนี่ยผมไม่เห็นด้วยและมันไม่มีข้อ หลักฐานสนับสนุนอย่างชัดเจนว่าจะเข้าตรงตามมาตรา 210 วงเล็บ 1 วรรค 1 วงเล็บ 2 ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมอยากให้รัฐสภาแห่งนี้ได้ช่วยกันนะครับ การที่จะมาวินิจฉัยว่ารัฐธรรมนูญตกไปเนี่ย เหมือนกับหลายท่านกำลังพิจารณาอยู่ขณะนี้นะครับ นั่นคือ ท่านใช้หน้าที่อำนาจเกิน กับสิ่งที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้ ไม่มีคำพูดใดเลยบอกว่าที่สภาทำมาผิด ไม่มีเลยครับ ไปตรวจสอบตรวจทานได้ทุกบรรทัดเลยในข้อพิจารณาของคำวินิจฉัยกลางเนี่ย ท่านอย่าเอาวินิจฉัยส่วนตนมาอ้างนะครับมันไม่เกี่ยวกันต้องวินิจฉัยกลางไม่มีครับว่ารัฐสภาทำไม่ได้และที่สำคัญเราทำมาแล้ว ผ่านมาแล้วสองแล้วถ้ารัฐสภาส่งไปปุ๊บเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับนะครับ ถ้าทำไม่ได้ท่านต้องบอกว่าที่ผ่านมาทำไม่ได้ แต่ท่านไม่ได้บอกทำไม่ได้ครับ ไปถามตรงๆเนี่ยโหวตวาระสามเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสภาเนี่ย ทำได้ไหมศาลท่านไม่ตอบครับเป็นหน้าที่คุณคุณก็ทำไม่ได้จะโหวตไม่โหวตเป็นเรื่องของคุณ ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมสรุปตรงนี้ว่า อยากให้รัฐสภาหาทางออกครับ ที่ดีที่สุดแต่ทางออกที่ดีที่สุดที่ผมเสนอ 2-3 แนวทางและเพื่อนสมาชิกจะเสนอเนี่ย ดีที่สุดมีแนวทางเดียวครับก็คือทำหน้าที่ของเราต่อคือโหวตวาระสาม ต้องผ่านด้วยนะครับ ไม่ผ่านก็ได้ครับก็รับผิดชอบไป ที่ว่าต้องผ่านคือผ่านแล้วจะเข้าสู่กระบวนการทำประชามติซึ่งไปเป็นไปตาม คำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญว่าทำก่อน จัดทำรัฐธรรมนูญนะผ่านประชามติแล้วเรานำทูลเกล้าครับประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญเมื่อประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแล้วก็อาศัยบทบัญญัติที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญครับไปดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยการเลือกตั้งสสรให้สสรไปทำงาน ตามที่เราเขียนและออกแบบไว้ตรงนี้ เน้นครับเราออกแบบการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เน้นอีกครั้งครับเราออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หมวด 15/1 เนี่ยนะครับมาตรา 256/1 ถึง 19 เป็นการออกแบบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมขีดเส้นใต้3ครั้งเลย ก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับอยากให้สมาชิกรัฐสภาเราช่วยกันเพื่อบ้านเพื่อเมืองครับ อย่าให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ แท้งก่อนที่จะคลอดครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับวันนี้ผมผูกได้ไทสีดำฮะ เป็นชุดไว้ทุกข์ครับ ผมไว้ทุกข์ให้กับเจตนารมณ์ที่จะคว่ำรัฐธรรมนูญหรือล้มรัฐธรรมนูญหรือทำแท้งรัฐธรรมนูญ และผมเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาพรุ่งนี้ครับแต่งชุดดำมาเต็มสภา เพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนว่าพวกเราไม่เห็นด้วยกับวิธีการ ที่จะล้มรัฐธรรมนูญที่ต้องไปฟังอำนาจประชาชนในการตัดสินว่าเขาจะทำหรือไม่ทำกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ